อยู่ทางไหนดีครับพวกเราถหายพินานจากภาคแรกอ่าหายพินานะครับโมน้าภาคที่แล้วก็เมื่อ8ปีที่แล้วใช่ครับจนตอนนี้มีภาค2แล้วนะครับก็ด้วยระยะเวลาบวกกับเออ่คุณภาพที่ดีมากขึ้นนะครับหลายอย่างก็ต้องใช้เวลาจนตอนนี้ถึงเวลาอันสมควรแล้วครับโมน้าสองนะครับพร้อมจะกลับเข้าโรงแล้วนะครับผมก็บอกเลยว่ารอบนี้ก็ แอคชั่นมากขึ้นแอดเวนเจอร์มากขึ้นเข้มข้นสุดๆอุปสรรคมากมายนะครับแล้วก็เพื่อนเพื่อนร่วมเดินทางเนี่ยมีมากขึ้นเหมือนกันครับหลากหลายมากขึ้นด้วยครับครับครับถ้าใครอยากมาดูก่อนก็มาดูได้เลยตั้งแต่พรุ่งนี้28พฤศจิกายนนะครับรอบไปสองวันต้นไปครับผมแล้วก็เข้าโรงจริงๆก็วันที่วันพุธที่4ธันวาคมนะครับใครที่เป็นแฟนโมนาอยู่แล้วนะครับหรือว่าเป็นแฟนเจ้าหญิงดิสนีย์เนี่ยก็อย่าลืมมาดูกันนะห้ามพลาด้วยประการทั้งปวงครับครับเราสองคนมีแฟนแล้วก็มีเพื่ เป็นแฟนของดิสนีย์ครับครับก็ดูดูทุกเรื่องครับใช่ครับก็จะมีเรื่องที่ชอบเป็นพิเศษก็อย่างมอรนาอะไรเงี้ยแล้วองรักโอ้หผมก็เอ่อด้วยความมีน้องสาวครับน้องดูอะไรเราก็ต้องดูครับผมเจ้าหญิงดิสนีย์เนี่ยเราก็ดูมาตั้งแต่เด็กหลายๆเรื่องเราก็ดูครับเพราะว่าเอ่อรามีน้องสาวเราก็ต้องเลี้ยงน้องใช่ครับหลายๆน้องอยากดูเจ้าหญิงเราก็ต้องนั่งดูเป็นเพื่อนน้องนะเราเราดูได้หมดแหละเราดูได้หมดครับผมสร้างจินตนาการครับใช่ครับมันก็เรียกว่าถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กครับผ ใช่ครับใช่ครับมันเป็นอย่างไรครับมันเป็นอย่างแค่จริงๆใช่ครับชอบอะไรครับชอบอะไรในมอนาเพราะผมรู้สึกว่าพอแบบว่าเขาเป็นชาวเผ่าชาว,าว,ชาวก่อนเนี้ยแล้วแบบว่าไม่ได้แบบมีเทคโนโลยีอะไรเหมือนเหมือนพวกเราอ่ะรู้สึกว่าแบบมันมีความแบบอินโนเซนต์แบบใช้ชีวิตตามสัญชาตญาณจริงๆริงรู้สึกว่ามันเรียลใช่ ราะแบบถ้าถ้าเกิดเราสามารถไปอยู่ในโลกนั้นได้จริงๆเราก็อยากอยู่ครับเพราะว่ามันปีามจากแบบว่าการการแบบปัญหาต่าง,างๆใช่ครับคิดว่าคุณจปได้ได้ครับสบายมากครับครับมันก,มนก็มันก็เรียวกว่าเป็นอะไรเป็นตัวแทนของออฝั่งท้องทะเลอะไรอย่างเงี้ยอย่าแบบเรื่องกก่อนก็อ,นอาจจะมีแบบว่าอา่ะเป็นเจ้าหญิงอยู่ในวังอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็จะอาจจะมีความแบบความความผจญภัยมากขึ้นความเชื่อมากขึ้นแล้วก็ ตะลุยในท้องทะเลมากขึ้นเลยก็ยังไม่ก็ยังไม่มีเจ้าหญิงองไหนที่ที่ออกทะเลแล้วก็เดินทางแอดเวนเจอร์อะไรงัวหน้านี่ฉีกมาเรื่องแรกใช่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 สุดๆมีคาคาโมล่าด้วยนี่ท่องมานานเต้ามะพร้าวใช่เต้ามะพร้าวอย่างนั้นแล้วอะไรก็เลยนใจเขาบอกว่าอยากให้เราใช้คุณแบบมัวหน้าเราสนใจอะไรในชคุณงัวหน้าไหมท่านสุใจความสงบครับ ผมใจความสงบแต่เราก็เป็นคนติดเมืองเราเป็นติดเมืองทิ้งไม่ได้ใช่เราเราชอบอยู่เออเราชอบอยู่ที่สงบในท่ามกลางความวุ่นวายครับโอ้ยติดเมืองหรือติดเกมติดเมืองติดเมืองเกมไม่ติดขนาดนั้นเกมไม่ติดขนาดนั้นถึงจะเติมเยอะแต่ไม่ไม่ไม่ได้ติดขนาดนั้นใช่ครับอุ้ยยังยังครับแต่เดี๋ยวเดี๋ยวดูทรงน่าจะมีแล้วแหละใช่มุ่งรงเลื่อเรีเดียวกัน coming soon ครับ ก็ก็ผ่านมา8ปีเนาะตั้งแต่แบบเรายัง20เฮ้ยผม10ปผม0เลยผม16เลยแแล้วเนาะผม16เลย16เลยอ16เลยตายตายครับ16 18เออ16ว่ะ16โอ้โหครับผมอ่ะข้ามเรงนี้ไปแล้วกันครับอันนี้คือด้วยความที่ดิสนีย์อ่ะเรื่องจุดเด่นของเขาก็คือเรื่องเพลงอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยด้วย ด้วยเพลงด้วยเรื่องราวปมหลายๆอย่างคอนเซ็ปต์ที่เขาอยากจะเล่าในแต่ละเรื่องอะไรเงี้ยนอกจากจะนอกจากเจ้าหญิงเขาก็ทุกๆเรื่องเขาก็ทําออกมาได้ดีอะไรอย่างเง<ช>ี้ยครับเราก็เราก็สนใจในจุดน,นั้นว่าเออด้วยเพลงอะไรหลายๆอย่างก็แทบจะสร้างความประทับใจของเราได้เกือบทุกเรื่องทุกๆเพลงอะไรเงี้ยครับเมื่อกี้เราก็ได้ฟังเพลงที่ไมร่าร้องไปแล้วเพลงมิยอนครับใช่ครับก็ผมว่าไม่ไม่แพ้ภาคแรกเลยใช่ ครับครับแล้วก็เรื่องภาพอะไร CG เอฟเฟกตต่างๆก็ไม่ต้องห่วงอยู่แล้วครับบิสีย์ก็จะเต็มมาตลอดอยู่แล้วครับครับมีโอกาสที่แบบจะจับมือกันไปลงพักร่วมนนี้ไปล่าหงไหมคบเอาถึงขั้นนั้นเลยเหรอฮะเอ่อ เร,เราเราก็เคยเร่วมร้องเพลงด้วยกันอยู่เออเร,เราเคยบ้างเราก็เคยร,ร่วมเพลงด้วยกันร้องด้วยกันอยู่บ้านเมืองเราวแต่ไม่ค่อยเป็นเออ่ที่พับบิกเท่าไหร่นะครับ h าวไฟโกตอนนี้ How far I, I g <c oughs> ทักแรกกลับมาวีรันบอกเลยว่า I try so hard ครับ I got so far แล้วเรา,เราถ้าสมมติว่าร้องสองคนเราต้องช่วยกันอยู่แล้วครับเราเน้นพลังเสียงครับโน้ตไม่เน้นจริงเน้นอินเนอร์ ใช่ครับใช่ครับอันเนี้สำคัญที่สุดครับนะครับการสื่อสารผ่านน้ำเสียงเป็นอะไรที่สำคัญมากๆครับใช่ครับสิ่งนี้คือคาดหวังใช่ไหมเนี่ยผมพูดไปเรื่อยพูดไปเรื่อยครับอยากคาดหวังมากครับยิ่งเป็นคนไทยอยากคาดหวังมากครับพูดไปเรื่อยอยู่แล้วครับแต่ถ้าลูกค้าดิสนีย์ได้ยินอยู่ก็หรืออาจจะแบบว่าเอ้ยมีเรื่องต่อต่อไปของดิสนีย์อาจจะเชิญเราสองคนไปพากย์ก็ย่อมได้หรือสนใจไลฟ์แอคชั่นเวอร์ชันภาษาเวอร์ชันไทยเลยเหรอหรือไปฮอลลีวูดเลยโอ้โห โอ้ god ลองเออฝากทางนิติพิจารณานะครับถึงแม้ว่าอะไรบางอย่างจะฟังดูเฟอเจอร์ไปบ้างนะครับแต่เราก็พร้อมทำงานเสมอครับคือเราต้องมีตัวอย่างให้ลูกค้าได้เห็นคนไหมฮะส่งเร็วร้องเงียบเป็นท้องทะเลเราจะตรงนี้เลยเหรอครับเดี๋ยว พี่เมล่าเขาทำไว้ดีแล้วนะครับก็สำหรับใครที่ผมพี่เมล่าร้องเพลงนะครับผมโอน่าสองนะครับผมวันที่4ธันวาคมนี้นะครับทุกรงภาพยนตร์นะครับใช่ครับจะดีที่สุดเลยนะครับถ้ามาที่โรง SF นะครับเพราะว่าข้างล่างเนี่ยมีดิส ney โอน่าสองนะครับผมเป็น p อปับคาเฟ่บ๊อบ บีชพัฟฟ์คาเฟ่ครับผมก็สำหรับใครที่อยากมาทำกิจกรรมนะฮะมีทำลายเอ่อทำกำไรเออทำอะไรวะทำกำไร DIY นะครับแล้วก็เล่นเกมสี่ฐานครับสี่ฐานครับก็มีน้ำมะพร้าวให้กินด้วยใช่มีน้ำมะพร้าวให้กินไอติมด้วยมีไอติมด้วยสำหรับใครที่แบบว่าอยากมาทีเดียวครบจบในที่เดียวนะครับที่ SF World Cinema ครับครับผมครับเราเราต้องทำหน้าที่นะครับในในฐานะที่ลูกค้าไว้ใจนะครับ ครับก็ขอฝากทุกคนนะครับแฟนๆดิสนีย์ทุกคนประชาชนชาวไทยนะครับโมนาสองนะครับเอาเอาไปถึงโดยโดยโดยเราไม่แพโดยเราเล A C A หรือจะเอา worldwide เลย worldwide เลยโอเค worldwide เลยชาวโลกทุกคนนะครับชาวโลกทุกคนครับครับผมโมนาสองนะครับวันที่4ธันวาคมนี้จะเข้าโรงภาพยนตร์แล้วนะครับครับมาดูกันได้เยอะๆ อ๋อครับเจนนี่เอ็นทีวีปีหน้าเมื่อวานครับไร้เดอะเวฟเออเวฟยังไงเวฟมันคลื่นวัวหน้าเลยครับโอ้โหลูกค้าลักตายเลยลูกค้าลักตายเลยครับก็เรียกว่าเป็นเออเป็นอีกอีกเฟสหนึ่งของ JNTV ทีวีท่จะในปีหน้าจะมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็มันจะมีอะไรหลายๆอย่างที่เรียกว่าเอออยู่ในโปรเซสอยู่อยู่ในโปรเซสอยู่อะไรหลายๆอย่างที่พร้อมที่จะ ปล่อยออกมาให้ทุกคนได้รับชมกันเลยครับผมหลายๆอย่างก็อยู่ในขั้นตอนเดเวล็อหรือว่าขั้นตอนการถ่ายทำเลยครับผมก็อยากให้ทุกคนได้ติดตามผมคิดว่าน่าจะมีโปรเจกต์ที่โปรเจกต์ที่เข้าตาใครหลายๆคนครับ20เรื่องนะเมื่อวานใช่20เรื่องครับต้องมีสักเรื่องแหละ่ต้องมีสักเรื่องครับครับอย่างเราอะมีเรื่องไหนเข้าตากันหรือเปาบ้างมันยี่ง20เรื่องอ่ะ เขาก็โปรเจกต์นั้นนนก็ดีนะผมว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่ดีมากพี่อวยกันเองเปล่าอวยกันเองเปล่าอวยกันเองเปล่าจริงเยอะเลยเนาะใช่ใช่หลายๆเรื่องเลยของของเขาก็น่าสนใจยังไงอูใช่ไหมอูใช่ครับอูอูอูใช่ไหมอูผมก็แบบว่าผมก็ได้นั่งไปนั่งไล่ดูเพายโลตหลอตหลายๆเรื่องนะครับเรื่องเขาก็เป็นหนึ่งอันที่น่าสนใจรู้สึกว่าเฮ้ยเขาดูมีอะไรใช่เขาดูมีอะไรแล้วสรุปมีอะไรบ้างนะ มันดูมีอะไรเพราะว่าตอนนี้กำลังตอนนี้มันยังไม่มีอะไรมันกําลังเขียนอยู่อ๋อมันเลยมีอะไรไมีอะรถ้าสมมติว่าเขียนแล้วก็จะมียิ่งมีอะไรเข้าไปอ่าใช่ของผมก็สนใจของผมก็สนใจเอ่อที่เกตูเอเวนท์ครับของเรื่องสุดท้ายเลยนะเรื่องของเจมโฟสใช่ครับน่าสนใจมากเขาปิดผุดประเด็นดีนะประเด็นดีมากแล้วก็ความเป็นคุณคุณนพนัทนะครับบอกเลยว่าเราวางใจเขาได้อยู่แล้วแล้วผมส่วนตัวผมชอบเอ่อมีสติหน่อยคุณทีดูดูพลอยมุว ดูมีความคอมเมดี้ที่แบบผมบอกเลยนี่คือทางปอนนี่คือทางปอนนี่คือเพื่อนผมได้พบทางแล้วโทโมดะชิผมได้พบทางของตัวเองแล้วอันนี้คือคาแรคเตอร์ตัวจริงกับในซีรีส์นี่เหมือนกันไหมครับไม่คือเขาคือเขาอะเขาเขาทำางินบ้านเยอะไงแบบคือ,อ,อมันอาจจะมีบางอย่างมมีแค่บางจังหวะแต่พอในซีรีส์ที่มันต้องเป็นอย่างนั้นตลอดเวลาเขาทำางินบ้านเยอะแล้วบอกเลยว่าเขาผมบอกว่าเขาท,าท,ทําถึงทําถึงทําถึงน่านติดตามน่านติดตาม,าตตามผมผมอยากให้เขาพูดประโยค ในในพายโหลดมีสติหน่อยเหรออะไรนะไม่ใช่เอ่ออะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะร้ายแรงไปเหรอนี่ยังไม่เทียบเท่าอะไรนะความปรารถนาอันแรงกล้าที่ฉันมีให้เขาเลยเุกครั้งเบียวจัดเลยเบียวจัดเลยเบี้ยวจัดเลยแล้วผมชอบวันนี้ที่ถอดคุณผู้ถารคุณผู้ถามครับขายไหมครับบริษัทซีรีส์ที่คุณทําอยู่นะครับขายไหมครับผมจะซื้อซื้อนี่เร็วกว่าดีสร้างจากเรื่องจริงป่ะเนี่ยผมว่าน่าจะมีหลายคนที่จะขอซื้อพี่ถามกัน แต่พอเห็นตัวเลขแล้วอาจจะถอยที่แต่ว่าวันนี้อาจจะโดนไล่ออกลก็ได้ครับเฮ้ยไม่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 ครับเรารักพี่ฐานนะครับผมชิพเกตูเฮลเว่นครับพวกเราเอ้ยมันจะเฮลเว่นอีแบบวัครับมีหลายเรื่องนะครับสำหรับใครที่เอ่อใครที่เป็นแฟนคลับผู้ไหนก็อย่าลืมติดตามติดตามข่าวสารเพราะว่าทุกเอ่อทุกเรื่องนะครับเรามีแอคเคาท์ตัแต่ละเรื่องนะครับแต่ เขาไหนมีอะไรก็จะแ c t i v e บ่อยหน่อยอเขาไหนยังไม่มีอะไรก็จะรอไปก่อนนะครับเดี๋ยวรอพิจารณาทุกอย่างแล้วเดี๋ยวมันก็จะแ c t i v e เองครับผมครับอะไรนะครับดีครับสนุกสนานครับสนุกสนานดีครับก็มีหลงลืมไปบ้างนะครับเรียกว่าต้องไปต้องไปเอาตำรามาเปิดอ่านว่าแสดงอย่างไรเราะว่าคิวแรกๆนี่คือเอ๊ะ มันต้องรู้สึกอย่างนี้ยังไงนะอะไรเราก็ต้องไปทวนตัวเองทบทวนบ้านเยอะเหมือนกันเราก็เรียกว่าสนุกแล้วก็ได้เจอได้เจอนายโฟอีบ้วยก็รู้สึกว่าเออเขาทํางานเป็นโปรเฟชชั่นอลครับครับ,รบเรืองนี้ได้พูดกับนายนั้นนี่คือควาอะไรเงี้ครับผมสนใจมากเร็วไหมครับเอาบอกว่าไม่ทเรื่องเก่ายังไม่จบเลยเรื่องใหม่มาแล้วครับครับผมเออไม่ดีครับเรื่องนี้ก็จะเปลี่ยนแนวก็จะโตขึ้นมาหน่อยแล้วก็เพิ่มความเข้มข้น

ครับเราก็เราก็เรียกว่าด้วยความที่มันก็มีทางเลือกให้หลากหลายครับผมสำหรับใครที่ชอบแบบไหนก็เลือกเสพได้ตามที่ตัวเองชอบเลยครับครับนันคือความวอร์ริอตี้ครับใช่ความวอร์ริเตี้ครับใช่ครับยี่สิบเรื่องถ้าแบบเป็นแนวเดียวหมดก็อาจจะแบบใช่ทีนี่ไปเรียบไปเราก็ต้องมีความแบบ riding the wave ครับเน้งแต่ละเรื่องมันก็มีจุดเด่นของมันจุดเด่นของมันแล้วก็มีสิ่งที่สิ่งที่เรียกว่าพุ่งกับหลายๆคนอยากจะสื่อใช่ครับใช่หรือว่าเป็นบทบาท หลายๆบทที่นักแสดงบางคนอาจจะไม่เคยได้รับไม่เคยได้ไปอยู่ในจุดนั้นอะไเลยครับก็เป็นก็เป็นเออ่เรียกว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ๆแล้วก็ความท้าทายของอาชีพนักแสดงอย่างเราครับใช่ครับแล้วยืนตู้ไปอย่นี้มีโอกาสจะได้ถ่ายอะไรด้วยกันไหมครับ้ยก็ลองก็ลองได้ลองได้อะไรนะครับผมญี่ปนผมี่ปุ่นผมขอไปเคลียร์สการเรีนรู้ห่อยแล้วกี่คิวนะครับอันนี้ยังต่ำหกหกสิบหกสิบ หกสิบเข้าๆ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 หกสิบคิวนี่สองเดือนครึ่งเฮ้ยสองเดือนเออแหม <c oughs> คุณดูแต่ละคนออคุณ <c oughs> คุณเตตะวันอย่างเงี้ยเออคุณโฟดอย่างเงี้ยค,คุณฟอสอย่างเงี้ยคุณปูวิอณณน,นอย่างเงี้ยโอ้โหคุณนันนนอย่างเงี้ยคิวแต่ละคนคือเรียกว่าเป็นสิ่งที่ปวดหัวของกองนี้นะครับก็ทุกวันนี้ก็คือเอาง่ายๆผมเจอเจ็ดคนพร้อมกันอะ ยังยากเลยขนาดแั้นเรียนนะขัเรียนนะเรียนแบบเรียนแบบเรียนชั่วโมงสองชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเจอ7คนยาก7คนพร้อมกันนี่หูแทบจะจุดผู้ฉลองมากสุดที่รวมได้คือ6กมีเคยมีรอบนึงมา6คนแล้วก็ปูวินไม่มาเราก็รู้สึกว่าเอยเราอยากเราอยากอยู่กันครบซะทีก็เลยได้คันลูกผูวินแปะไปด้วยใช่แต่ดีครับผมเห็นเขาไปซ้อมขี่ม้าล้ำกูได้ไ พูดไปแล้วพูดไปแล้วพูดไปเถอะสีม้าลำปันดาบใช่ครับผมเท่มากครับาติดตามด้วยครับรอดูเหมือนกับรอดูครับใช่ใช่เทดูปีไหนครับเร็วๆนี้ครับก็ไม่เร็วไม่ไม่เร็วไม่เร็วเอ่อเมื่อถึงเวลาสมควรครับครับผมเมื่อถึงเวลาสมควรพวกคุณจะไดู้ครับผมโอเคก็ฝากงานน้องสองคนหม่ครับครับก็ฝากมัวหน้าสองก่อนแล้วกันครับรอบครับผมพรุ่งนี้รอบพิเศษนะครับ 28พฤศจิกายนตั้งแต่รอบ82เป็นต้นไปนะครับแล้วก็ฉายจริงวันที่4ธันวาคมครับผมมาดูกันได้เยอะๆครับแล้วก็ฝากให้สกูฟแนมมี่นะครับ2 EP สุดท้ายแล้วครับผมแล้วก็แฟนอีพีแฟนอีพีแฟนอีพีแฟนมิทติ้งนะครับผมครับแล้วก็มูเตอร์เลฟอู้เดอะซีรีส์ครับผมมีอีกไหมหมดแล้วครับเพลง ไม่ทิ้งกันครับผมออริจินัลาวด์แร็คกครบผมไฮสกูเฟนมี่นะครับฝาก้วยครับครับครับฝากเอ่อ e a lot of you ด้วยครับพูดได้แล้วครับผมมีงานแล้วครับก่อนหน้านี้พูดว่าไม่มีงานมานานเลยเพราะยูไม่ได้นะครับแล้วก็ฝากเอ่อฝากงานเพลงด้วยนะครับปีหน้าน่าจะมีอัรลบัมเต็มครับฝากด้วยครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับผมครับ